สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้ บ่ได้พ้อหน้า3 ปีไหม
โอ้ย
น้องสาวไหม
สามมือหนึ่ง
เอาเวลา ยูทูบยังเงาะน้อย
เงาะน้อยไอ้คนคือกันก็ไอ้เกีย
โอ้ คนขึ้นครับไอ้เจ๋ โอ้ ตัวน้อยมั้งเห็นปะหมอตัวน้อยมั้ง
อันนั้นยาวเป็นตะเบิงตัวนั้นซื้อ
บ่
อันที่ เงาะที่หัวฟูๆจักหน่อย
เห็นอยู่เห็นอยู่ สีสูงสูงกระจอยเห็นปะ
จ้ะ
ไอ เด่นเฟซหาผู้บ่าวบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวนี้ <laughs> กดหาผู้ใด
คนรอ
หาก็รอ เอาอีดีไอ้ถามมาค้นหาผู้ใดเห็นดอก
แอดดี้
แอดดี้โอ้เพิ่นนั่นเฟซบ่ เฟซคือไร เฟซ
เดี๋ยวมีเน็ตแล้ว
บ่ได้ไปใส่
บ่จ้ะว่าสิมาเอาเงินสดกับไอ้ยันนี่เลยเราบ่อยู่
มาเอาเงินสด
จ้ะไอ้เกียก็สิโอนให้
แล้วสิโอนมาให้
จ้ะ
เงินสดโอ้สิโอนเข้าบัญชี
300,000
<laughs> โอนเข้าบัญชีของสายัน
จ้ะ
แล้วก็รอสิให้ เอาเงินสดน้ำสายันให้เราขนให้
จ้ะ
เดี๋ยวจะน้อยเรามาดอก
มา
แอดดี้ แอดดี้
เปิด
เนี่ยไอ้ กูกำลังนั่งอยู่น้ำภรรยามึงอยู่นี่
ไม่ใช่ละ
บักละ มึงคือว่าเปิดหน้าจอได้วะ
เปิดกล้องแม่
เปิดกล้องแน่นี่ ไอ้ยันเราออกไปข้างนอกเดี๋ยวเขามาดอก ออกไปข้างนอกเดี๋ยวเขามา โอ้ยเอาคือมันหนามันคือบ่ใหญ่ <laughs> หนามันคือบ่ใหญ่หำ
กล้องก็โทรศัพท์ก็ห่าง
โอ้พี่น้องครับ
ไม่ก็เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ฝนมาที่นี่
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
เปิดกล้องแม่ผู้ค่ะ
เปิดกล้องแน่ผู้ขาเปิดกล้องแน่ละให้เบิ่งหน้าคนรอเนี่ย ถ้าเราจะเข้า นี่เอาบ่ให้พี่น้องฟังแน่มือใดสิปิดวง วันที่29อ่ะ29 29ปิดวง คิดฮอดเมียวะล่ะ คิดฮอดบ่ เอียงก่อนมาก่อน
เราเว้าอันนั้นก่อน
ผมว่าก่อน หาไว้กวนพี่ว่ากาด มาเด้อเขากำลังได้เห็ดคักดูช่วงนี้ เขากำลังได้เห็ดคัก เด็ดที่ไสมื้อนี่ ฮะ
พัทยาสาย 3
พัทยาสาย 3 พญาไต่บอกว่าเฮ้ยกูเคยไปทีเดียววะพัทยานี่มันนี่พญาไต่เห็นบ่
กลางเหนือใต้
กลางเหนือใต้โอ้โห พัทยาเรียนให้ฝรั่งเบิ่งบ่ละ โอ้ยแถวนี้บ่มีอหย่างเลยมีแต่ส่งเนี่ยแต่คลิปโป้มานี่แม่กูเงือดเงื่อนเว้ย บ่บอกว่าผู้ใดส่งแต่ไลฟ์คลิปโป้เมิดมือส่งมานี่ก็เลย
เย็นดี
ป้าโธ่คนมันทำมาทำโมเหรอฮะส่งมาหยังเหรอเด้ <laughs> เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายไปจะข้าวแขก
จ้ะ
เดี๋ยวเอามาดอก เอามื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่พัทยา3ครับพี่น้องครับ พัทยา3แล้ววันที่29นี่คือวงปิด บ่ปิดไปบ่ไหวเพราะว่าฝนเดี๋ยวนี้ฝนคักนะ แล้วก็สิไปเปิดอีกก็สิประมาณพุ่นละเนาะประมาณ
4 เดือน
เอออีกพุ่นละนะสิว่านาเราสิเที่ยวเขาคุณบ่
ประมาณ
เอา ครับพี่น้อง ผู้ชิดฮอดแอดดี้ผีกองก้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกะบ่ได้อยู่บ้านนะครับ อยู่ตั้งแต่เมียเพิ่นเนี่ยอยู่ตั้งแต่ไอ้แขกนะครับไอ้แขกเพิ่นอยู่นี่แต่กี้ก็นำผัวไปอยู่เอาไปมามันบ่สะดวกหม่องนอนหม่องเซาเนาะแขกเนาะจะสินำไปหยังเขาสิหาว่า หวงผัวหึงผัวอีกละเฮ้ย ปานผัวเพิ่นรอ น้ำหึงน้ำคุ้ม
รอบ่จ้ะรอบ่
<laughs> อู้รอยหรือว่าหมอนี่แม่โอ้รอ เดี๋ยววันนี้อย่างหนึ่ง ไอ้ถามไอ้แขกอยู่นำกันมาย่านบ่คือย่านบ่
ยามคืนก็บ่ย้านแล้วปิดไฟเนาะ
ยามคืนปิดไฟบ่ย่าน <laughs> ปิดไฟบ่ย่านยามคืน เออ นั่งเขียนจดหมาย โอนเงินมาให้เมียหลายปานใดล่ะ โอนเงินมาให้เมียหลายปานใด บักนี่โอ้ยมึงเก่งใครดีวะโอ้สุดยอดสุดยอดน้องเอ้ย 300,000บ่ คือยกนิ้วสามอัน 3,000
ลบออกอีก
โอ้ย 3,000ก็พอโอนตัวไปสองมื้อโอนให้ 3,000ไปสองมื้อโอนให้ 3,000มันพอโอนตัวนี่ มันดีตัวนี่ โอ้ยไม่แล้วไม่แล้วมึงท่วมบ้านดงแสนแผงแล้วมื้อนี้เอาพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันขอบคุณหลายๆสำหรับ พี่น้องที่ถามข่าวถามข่าวแอดดี้ผีกองก้อยครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ปิดวงครับวันที่29ปิดวงผู้ละเปิดดีก็สิแปะปีใหม่พุ่นเนาะแขกเนาะ ตอนช่วงปิดวงกะเอามันคุ้มๆเด้อล่ะเด้อ
เอาอีหยัง
<laughs> เอามันคุ้มๆในช่วงปิดวงน่ะ เอาหยังคิดเอา <laughs> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาดอก